พอมาเริ่มดูกายดูใจและตั้งใจจะรักษาศีลห้าไม่ให้ด่างพร้อยโดยเฉพาะศีลวาจา ทำไมทำให้เวลาใครพูดอะไรเราจะพยายามไม่ร่วมวงอภิปรายด้วยเพราะกลัวผิดศีลคนอื่นเขาจะมองเราว่าแปลกหรือไม่ แน่นอนครับมองเราว่าเอ่อเป็นคนที่พยายามจะแปลกแยกแน่นอนนะคือคือคนทางโลกเนี่ยอย่างไรก็ไม่สามารถจะเข้าใจนะแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อเอาความในใจหรือว่ารายละเอียดในชีวิตของตัวเองเนี่ย ไปบอกไปกล่าวให้ใครต่อใครทั้งโลกเขามีความเข้าใจในตัวเราได้ นะก็ไม่ต้องไปพยายามทำให้เกิดความเข้าใจแต่ว่าในขณะเดียวกัน ถนอมน้ำใจนิดนึงรักษาความรู้สึกของคนรอบข้างไว้ก็แล้วกันนะคือถ้าเขาชวนพูดด้วยนะเราก็พูดด้วยแต่ถ้าเขาชวนพูดเรื่องคนอื่นเราก็อาจจะชวนพูดเรื่องที่มันมีสาระมากกว่านั้นนะครับอันนี้ก็ง่ายๆเลยหลักการนะเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเราไม่เป็นที่แปลกแยกมากเกินไปในสังคมเนี่ยหลักการง่ายๆก็คือนะฮะเวลาที่ใครเขาทักทายมาเรามีไมตรีจิต ตั้งต้นก่อนเลยนะด้วยไมตรีจิตนี้นะเราจะตอบคำไหนไปก็แล้วแต่จะเลี่ยงไม่ให้ เป็นไปตามประเด็นที่เขาตั้ง ตั้งป้อมมาจะนินทาใครนะหรือว่าจะ เอ่อเป็นการเหมือนกับพูดแบบถามคำตอบคำในเรื่องที่เขามาเปิดประเด็นไว้อะไรแบบนี้เนี่ยนะถ้าหากว่าจิตของเราตั้งไว้ว่าเออนี่เป็นไปเพื่อการปฏิสันถานเป็นไปเพื่อความมีไมตรีจิตนะเขาก็จะรู้สึกว่าเออเรายังมีไมตรีกับเขาอยู่ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับเขาอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่เข้ามาคลุกคลีสนิทด้วยนะอันนั้นก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติถ้าหากว่าเขาอยากพูดเรื่องไหนแล้วเราไม่ต้องการพูดเรื่องนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้ากันไม่ได้ไม่สามารถคุยกันได้ซึ่งถ้ามองตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้ตัดสินนะการไม่เสวนากับคนที่มีศีลต่ำกว่าหรือว่าไม่เสวนากับคนที่มีธาตุนิสัยนะในทางที่จะดึงเราลงต่ำเนี่ยถือว่าเป็นมงคล คือคือเราไม่ได้ไปเหยียดเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวหรือว่าเป็นอะไรชั้นต่ำกว่าเราอยู่ในวรรณะที่ไม่สมควรไม่คู่ควรที่จะไปเจรจาด้วยแต่เราระลึกตามหลักของพระพุทธเจ้าว่าคุยกับใครนะใจก็เป็นแบบนั้น แล้วมันจริงๆนะสังเกต คือต่อให้เรามีจุดยืนยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าเผลอนะเข้าไปเต็มใจคุยกับคนประเภทไหนนะคลื่นความคิดของเราเนี่ยจะค่อยๆปรับ จะค่อยๆจูนให้ตรงเข้ากับคนประเภทนั้นแล้วถ้าหากว่าคิดตรงกับเขาพูดตรงกับเขาไปนานๆในที่สุดก็เท่ากับว่าเรารับความเป็นตัวเขาเข้ามาเป็นตัวเรามากขึ้นทุกทีจนกระทั่งหลายครั้งเลยนะที่ผมเห็นเนี่ยพอ พอใครอยู่บ้านหนึ่งนะมีนิสัยแบบหนึ่งพอไปอยู่อีกบ้านหนึ่งนะเปลี่ยนนิสัยเลยคือลักษณะวิธีที่ มองโลกลักษณะ การใช้อารมณ์นะปฏิกิริยาทางใจที่ออกไปต่างๆเนี่ยนะมันมันผิดเป็นคนละคนได้ทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยังไม่มีจุดยืนที่แข็งพอเนี่ยนะจะเซนซิทีฟนะอยู่ใกล้ใครก็กลายเป็นคนแบบนั้นซึ่ง อันนี้เสี่ยงถือว่าเสี่ยงมากๆในทางกรรมวิบากเนี่ยนะเท่ากับว่าเรายินยอมที่จะเป็นคนบาปได้ง่ายๆนะอาจจะเป็นคนบุญก็ได้ถ้าหากว่าเป็นนักบุญก็ได้ถ้าหากว่าอยู่ใกล้นักบุญแต่มันเสี่ยงมากๆเลยนะถ้าเซนซิทีฟยังเซนซิทีฟอยู่เนี่ยนะเข้าใกล้หรือเฉียดใกล้คนธรรมดาเนี่ยบางทีเราอาจจะนะกลายเป็นไม่ไม่ใช่แค่คนธรรมดามันเร็วกว่าคนธรรมดาก็ได้หลายคนเป็นอย่างนั้นนะคือพออยู่ใกล้คนดีเนี่ยก็จะดีตามแต่พอไปอยู่กับคนธรรมดามันไม่รู้เป็นยังไงนะกลายเป็นเหมือนกับอยากจะ ทำชั่วทำเลวอะไรขึ้นมา แบบ จิตยังไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยก็คือนะค่อนข้างจะ เป็นความเสี่ยงแต่ถ้าเรามีจุดยืนที่มั่นคงแล้วเรายืนอยู่ในจุดที่สว่างนะมันก็จะ อาจกลับขั้วกันได้นะคือความแข็งแข็งแรงของเราหรือว่าจุดยืนที่มั่นคงของเราอาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้คนอื่นเขาเกิดความรู้สึกว่าเออ มีความนิ่งมีความมั่นคงในแบบสว่างอย่างเราเนี่ย ให้ความรู้สึกดีนะพอให้ความรู้สึกดีมากๆเข้าเขารู้สึกเหมือนกับติดใจไอ้ความสว่างความดีตรงนั้นเนี่ยนะถ้าเราเข้าไปพูดกับเขามันกลายเป็นว่าดึงเขาเข้ามาหาเราหรือว่า อยู่ในเส้นทางแบบเรา